สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยลูกชาวสวนมาอยู่ที่ สวนอรุณโรจน์นะครับสวนอรุณโรจน์นี่จะเป็นสวนองุ่น นะครับ เข้าชมฟรีอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ถ้าด้านหน้าของครูโยนี่จะเป็นไร่องุ่นที่สวยงามมากใหญ่เลยครับ ที่มานี่คือคณะของครูโยนะครับ ที่มากัน ทุกคนมาด้วยกันหมดเลย ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็กำลัง จะเก็บองุ่นกัน ที่นี่ถูกนะคะ เจ้าของสวนก็สวยด้วยครับ แต่เดี๋ยวครูโยจะเดินตามไปเก็บ โอ้โหหนักมากเลย ก่อนจะไปดูสวนดูนี่ อันนี้กล้วยน้ำว้าเขาเรียกกล้วยน้ำว้าค่อม ที่เนี่ยดินดีมากเลยนะครับ ปลูกอะไรก็งาม นี่ มาดูต้นกล้วยตรงนี้ครูโยเห็นเนี่ย กล้วยดินดีมากเลย ตัดใบเพื่อที่จะขยายลูก เดี๋ยวเราไปดูในไร่กันนะคะเจ้าของสวน อันนี้สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปุ้ยค่ะ
ชื่อปุ้ยคุณปุ้ยคุณปุ้ยอันนี้ปลูกนานหรือยังครับ
ค่ะ อันนี้ปลูกมีดแรกค่ะปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
ใช่ อันนี้คือการให้ผลผลิตครั้งแรกของที่การที่ปลูกมาเลยครั้งแรกเลยจะสวยมากค่ะ
โอ้โห ใช่ครับ นี่ครูโยมาครั้งแรกเลย มีดแรกของสวนนี้ <laughs> เดี๋ยวครูโยขอเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะมีดแรกเลยค่ะ ได้ค่ะ
นี่มีกิจกรรม เก็บเอง
นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวมาจาก
มาด้วยกัน
เกาหลีค่ะ
<laughs> มาจากเกาหลี เกาให้ดีๆนะครับ
เกาหลีค่ะเกาหลี
กิจกรรม ถ่อเรือถ่อแพ ดู เพื่อนๆลองดูนี่ไร่นี้เป็นไร่ที่แบบ นี่เขาบอกว่าเหมือนของปลอมแต่ที่จริงไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้ๆทั้งนั้นเลย มันดกมากเลยนะครับ ตั้งกลับไปดูไร่องุ่นมา ดูเนี่ยถ้าคุณโยยืนเนี่ย
เอามาถ่ายแถวนี้แต่ว่า
ถ้ามาอยู่ในพื้นที่ไร่เนี่ย จะรู้สึกว่ามันร่มเลยนะครับ ไม่ร้อน วันนี้ดวงดีมากเลยนะครับ มีแต่คณะของพี่โย ไม่มีคณะอื่นมาเลย ครับผม อันนี้ คิดว่าเก็บประมาณกี่ครั้งถึงจะหมดครับเนี่ย
เราจะเก็บครั้งเดียวครับ
เก็บครั้งเดียวเลยเหรอ
ใช่
มันคือมันออกรุ่นเดียวกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ผมไปที่สวนผึ้งมาเขาจะเป็นแบบออกเป็น รุ่นนี้เก็บได้รุ่นนี้ยังมีลูกเล็กอยู่อะไรอย่างนั้นนะ
ค่อนข้างนะครับค่อนข้างจะเป็นรุ่นเดียวกันหมด
โอ้
อย่างดีก็มีความต่าง
ไม่วัน ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันใช่ไม่กี่วันอย่างสมมติอย่างที่เห็นเหลืองเขียวใช่ไหมครับ เราตัดเหลืองจนหมดแปลงแล้วเราก็วนกลับเอาเขียวซึ่งมันก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วเหมือนกันนั่นแหละครับสุดท้ายมันก็ยังวนอยู่ภายใน
อ๋อ ฮะ
อาทิตย์ไม่เกิน2 อาทิตย์ถ้าเรา
องุ่นนี่ตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บได้เนี่ยประมาณใช้เวลาประมาณกี่วันครับผม
120 วัน
120 วันก็คล้ายๆกับผลไม้ทั่วๆไป3 เดือน เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าองุ่นเนี่ยใช้เวลาเก็บ ตั้งแต่ออกดอกจนถึงออกลูกเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 3 4 12 4 เดือน 120 วันก็เหมือนกับพวก ถ้าเราปลูกไม้ผลนะอย่างพวกลิ้นจี่พวกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลาเดียวกัน ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม ที่จริงไร่เนี้ยครูโยไปไร่อื่นๆนะจะบอกให้ว่า เขาอาจจะเสียค่าเข้าชม เพราะว่าบางทีจะทำให้ต้นหรืออะไรเขาเสียหาย แต่ไร่เนี้ยสามารถเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ดีมากๆ
แหมกำลังเพลินเลย สรุปแล้วยังไม่ได้สักกระช่อนึง
ตอนนี้คณะของครูโยกินกันอิ่มแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บกันเลย
โอ้โหเกิดมาเพิ่งจะเคยเข้าสวน
สวยขนาดนี้
สวนองุ่นที่มันโอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะชอบมากชอบมาก
เป็นครั้งแรกเพิ่งปลูกออกลูกครั้งแรกอ่ะ เป็นครั้งแรกที่
ใช่เขาจะเปิดวันที่ 1วันที่ 5นี่
ใช่ เรามาก่อน
เราโชคดีที่เรามาไงเราโชคดีที่เป็นคณะแรก
การดูองุ่นก็คงเหมือนกับทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเขียว ก็อาจจะมีเปรี้ยว แต่
เราอาศัย
ถ้าเป็นสีเหลืองทองอย่างเงี้ย เหลืองแบบโอ้โหลูกเป่งๆอย่างเงี้ย
หวานทุกลูกเลยอ่ะ
คือหวานแน่ๆนี่อย่างเช่นอย่างนี้เด็ดมากขโมยหนึ่งลูกนี่
ตามมาลิน อันนี้หวานเปล่า
อันนี้หวานแล้ว เราไม่ได้ล้างแต่เราใช้เช็ด <laughs> อื้อหือหวานไม่เปรี้ยวเลยครับ หวาน พื้นที่ที่ไร่เนี้ย
ช่อน้ำหวาน
ที่ปลูกองุ่นอย่างเดียวนะ ประมาณ8 ไร่8 ไร่อื้อหือดูแลได้ดีมาก
ให้เห็นหลายๆคน
อันนี้เขาบอกว่าเป็นคณะที่เข้ามาชมเป็นคณะแรก คณะแรก เดี๋ยวจะเปิดให้เป็นทางการก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้คนทั่วไปเข้าชม
ใช่แหละเขาไปแล้ว
จ่ายไปตะกร้าหนึ่งแล้วอ่ะ
เมื่อกี้พี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะ เม็ดเบ้อเร่อเลย
มาก่อนเรา
พวงใหญ่มาก
ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเถาองุ่น
จะตัดแล้วเธอมาจับเนี่ย
เขาจะใช้เถาองุ่นเนี่ย ต่อเถาองุ่นเลยนะครับ แบบ เป็นยึดกันตัวเอง แต่จะมีเส้นลวด เนี่ยจะมีลวดขึงนะครับ ลวดขึงเพื่อไม่ให้เขาห้อยหย่อนนะครับ ต้องใช้คนดูแลดีมากเลยนะครับเนี่ยกว่าจะทำได้อย่างเงี้ยยกก็ได้เวลาเก็บแล้ว
อ้าวไพวัน
หนึ่งสองโอ้โห
นะ
ดู
อ๋อ ฮะเดี๋ยว อ๋อจะไปร่วมใช่ไหมไปร่วมวันที่2เหมือนวันที่2อยู่ไหนไม่แน่ใจ ได้ค่ะพี่นิด
ที่จริงเนี่ยเก็บได้หมดเลย แต่คุณจะให้ดูไปเรื่อยๆ เออพวกนี้ก็ได้นี่ ดูขั้วอยู่ไหน โอ้ย อันนี้สองขั้ว
อาจารย์เขาบอกว่าตรงริมนั้น เราจะได้ถอยออกไปแล้วเนี่ย อาจารย์
ไม่ได้สักข้อนึงเลยอะ
ด้านนู้นริมนู้นหวาน
หาชาวบ้านนะ
อันนี้คือหมดความหวานถ่ายมาม้าหันมาที่ลูกจะถ่ายให้
อีกพวงก็พอละ
ไม่
ถ่ายมาม้าเออมาม้าถ่ายมาม้าด้วย
นี่พวงนี้
ก็นั่งตรงนั้นไงไม่ต้องลุก
มันไฟมันไฟ
มองไกลๆถ้ามองไกลๆเนี่ยคุณโยจะมองเห็นเลยว่าพวงไหนเขียวพวงไหนเหลืองใช้ได้แล้วแต่มองใกล้ๆมองยาก
ไปสวนอื่นเอาเข้าไปกันหมดแล้วอ่ะไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ
พี่ติ๋มช่วยอาจารย์หน่อย ไป
ก็ใหญ่
ติ๋มนี่ติ๋มเขาตัดให้แจ๋วแจ๋วนั่งอยู่เฉยๆ
โอ้โห
ที่เลยอาจารย์ไปให้ติ๋มตัด
เต็มตะกร้าแล้ว3 พวงเองนี่
ไปข้างหลังนู่น
เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันดีกว่า
ใช่ เยี่ยมไหม
นี่มา
เนี่ย
ยังไม่ได้สักช่อนึงเลย
พอแล้วล่ะคุณแจ๋ว
เพื่อนๆดูนี่ มันน่าจะนี่คือชอบหากันแบบคืบเยอะมากเลยนะครับองุ่นไร่ ถ้าจะเห็นสีอะสี อันนี้เก็บเสร็จแล้วก็มา ขึ้นเรือได้แล้วเดี๋ยวเขามีตรงนี้จะเป็นที่ชั่งกิโล ตรงนี้คนก็มาเก็บเสร็จก็มา ชั่งกิโลว่ากี่กิโลแล้วก็จ่ายเงินกันตรงนี้ครับผม มา โอ้โห มา เจอกัน ถูกดีอร่อยสดใหม่ มาแตงกวามาช่วยกัน
อันนี้แยก2ถุงนะคะ
แยกกี่ถุงก็ได้ครับ ประมาณกี่โลเนี่ย เดาไม่ถูก
อ๋ออยู่นู่น
ไม่ต้องประมาณ
4 โลค่ะ
4 โล
มันเป็น3
นี่ ดูเนี่ยประมาณ4 โลคิดแค่100 เดียวเอง นี่ อันนี้กี่โลครับเนี่ย
2 โล 3ค่ะ
2 โล โลละ80นะครับโลละ80ที่ไร่อรุณโรจน์นะครับมาชมมาเที่ยวมา สัมผัสบรรยากาศในไร่องุ่นกันได้เลยนะครับและจะรู้ว่าที่ไร่นี้ทั้งบริการทั้งราคาทั้งบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับจะเดินทางมาที่สวนอรุณโรจน์นะครับ ปักหมุดคำว่าสวนอรุณโรจน์ดำเนินสะดวกนะครับแล้วก็จะมาที่นี่ นะครับทางเข้าก็ทางถนนสบายๆนะครับขับรถง่ายๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนและดีมาตลอดก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศมีทัวร์มีมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะครับขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ